กิมจินะครับหรือผักดองสไตล์เกาหลีนะครับผมจะนำมาปรุงเป็นซุปง่ายๆนะครับที่เต็มไปด้วยส่วนประกอบที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับซุปหมูกิมจิครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันลงในหม้อหรือกระทะใบย่อมๆนะครับที่มีความจุประมาณ1ลิตรนะครับพอน้ำมันร้อนดีแล้ว เราใส่กิมจิลงไปครับ ในกิมจิเขาก็จะมีพวกกระเทียมอะไรพวกนี้นะครับเราจะใส่ลงไปผัดปรุงให้สุกเล็กน้อยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ และโชยุครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราลดไฟลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะใส่แครอทลงไปครับ กระเทียมต้นนะครับ หอมใหญ่ครับผม แล้วก็ผักกวางตุ้งครับ ใส่น้ำซุปลงไปนะครับอันนี้ซุปที่ผมใส่เป็น น้ำซุปดาชินะครับถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันลำบากเราจะเปลี่ยนเป็นซุปไก่หรือว่าเป็นซุปหมูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับปิดฝานะครับแล้วก็รอให้ผักสุกดีเป็นเวลาประมาณ3นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผักของเราน่าจะนุ่มแล้วนะครับผักสุกดีแล้วนะครับเราก็จัดเรียงเนื้อหมูลงไปนะครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาแล้วก็คอยให้ทุกอย่างเนี่ยร้อนสุกดีอีก2นาทีครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สุกดีแล้วครับ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ผลว่าถ้าเผื่อเราต้องการรับประทานร้อนๆนะครับเราก็เสิร์ฟในหม้ออย่างนี้เลยครับแล้วก็ขึ้นโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วครับง่ายไหมครับใช้เวลาไม่นานเลยและนี่ก็คือรสชาติแบบเกาหลีอย่างง่ายๆกับซุปหมูกิมจิครับ